สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมซีรีส์หนึ่งแล้วเหมือนเดิมในแบบเดิมที่เราเล่นไป เมื่อวานแล้วครับเพิ่งลงไปเมื่อวาน ก็คือแบบ Tower Defense ซึ่งชื่อข้างล่างลืมแล้ว จากที่เมื่อวานเราเล่นโหมด Easy ไปนะครับผม และโหมดก็เล่นไม่ไหวจริงว่าโหมดยากมาก ตอนนี้เราจะมาเล่นโหมด Medium ซึ่งได้เงินรางวัลเป็นปริมาณ 500 ก็คือ ชื่อแบบว่า ไดสตรอ แบบซิตี้ ก็คือเล่นกันเลยนะแบบ medium นะ hard ได้1,000 medium ได้500 easy ได้200แล้วก็ Moon ได้2,500เยอะเวอร์ เลยนะ ดูเบรกซิตี้ เออนะครับผมยังวางแผนไม่ได้เลยเกมดีจากคนไทย ใช่เกมนี้ไม่ใช่ฝีมือคนไทยเกมนี้ฝีมือคน เมกา เฮ้ยนี่คือแบบ เลือดเท่าๆกันกับผม easy ก็คือ ผมรู้แล้วครับไปฐานเราแตก ฐานเราเลือดแค่500ติ๊กแม่แต่เราก็คือไปเยืนเล่นๆ ว่าเราเก่งเกินตั้ง เฮ้ยห้ามหลุดนะเว้ย ถ้าเกิดหลุดจะหักเงินเดือน 500% จากเงินเดือนเดิมนะ ระวังนะระวังนะ เป็นไฟไหม้นะซึ่งไฟแบบ HD มากเลยทุกคนไฟแบบ HD มากเลยไหม้แค่ส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างไม่ไหม้ด้วย นะครับ HD โอเค คาเมล่า อะลืมละเรียกว่าอะไร คาเมล่าเอสโต คาเมล่าเอสโตเราอัพแล้วนะ ต่อไปเราก็จะวางตัวเสริมเป็น Big Speaker Man สนับสนุนอยู่ตรงนี้เลย ตืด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  ตืด โอเคแล้วเราก็ปล่อยให้คาเมล่าแอสโตรจัดการไปด้วย นะ โอเค โอเค Spider Toilet ออกมาแล้ว แต่มันก็ไหวชิวอะไหวชิวไหวชิว ไหวชิวใช่ไหม ไหวชิวไหวชิว ไหวชิว รู้สึกแล้วไม่ค่อยชิวแล้วเริ่มจะหลุดแล้ว เกือบหลุดแล้วนะเมื่อกี้ แต้ว ตึ้ม โอเคอัปเกรด ต่อไปก็ใช้1,000แล้วเราก็จะเลิกอัปเกรดก่อน เราก็จะเอาเก็บเงินไปอัพซื้อ เราจะวางตัวนี้ Big TV สนับสนุนไว้ตรงนี้เลย โอเคถือว่าก็ดีแล้วนะสำหรับเริ่มเกมเนี่ยก็ถือว่าดี เริ่มต้นได้ดี ข้อเสียคือ Camera Astro เนี่ยใช้เงินอัพที่ปริมาณเยอะแบบ อ้าวตึกนี้ก็ไม่หรอเพิ่งเห็น ก็เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็ไม่นิดนึงตรงนี้ไม่เยอะสุด เฮ้ยผมขึ้นตรงนี้ได้ไหม เอ้ยสาผมเพิ่งโหลดมีแบบพวกส้วมแตกเป็นแบบ toilet นะ ผมจะพูดให้มันมีมารยาทก็คือ toilet ที่แปลว่า โถ นั่นแหละโถนั่นแหละ เราจะวางคำว่า Astro ลงตรงนี้อีกตัวนึงนะครับผม แล้วก็รอเงินเดือนออก เราหัวละออกเงินเธอขอร้องว่าจะมาคำว่า Astro ขอร้องว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เลิศ เปิด auto skip เลยดิเป้าวะ ไอชิวไอชิว เริ่มไปชิวแล้ว รู้สึกว่าเริ่มไปชิวแล้ว หลุดแล้ว Last toilet ช่างมันเถอะปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ไอเดินก็สิทธิ์ละ ขบุย อัปเดต เพราะว่าตรงนี้ไม่หลุดหรอกว่ามันมีคำว่าเอสโตอยู่สองตัว ปืนมันผมเพิ่งสังเกตปืนมันคล้ายๆไททันสปีกเกอร์แมนเลย เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดชิบหายแล้ว งานงอกเลยพี่เบอร์ ชิบหายแล้วตัดไฟหลุด ว่ากันไหม ไม่ตายหรอกตาย ไว้ชิวตาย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 เถอะขอร้องสวย ไม่หลุดใช่ไหม ไม่หลุดจันใช่ไหมเอ่ย ดีมากลูกๆลูกๆทำดีมากเลยลูก ลูกๆเหล่านี้คือแบบทำดีมากเลยอะตรงนั้นก็คือแบบ เอ้ยการตัวพวกกระจิกกระจอยส่วนตัวอย่างก็ จะไม่พูดถึงเลย ปิดก่อนไม่จะโหดเกินละหลุดมาปริมาณมากมาย ตายแล้วหลุดแน่ๆหลุดแท้ๆหลุดแท้ๆมาที่ บัวนาเลย บัวนากดเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตื้อ ต่อแล้ว What the บ่รอดบ่เหลือ บ่รอดแท้ๆ บ่รอดแท้ๆกูว่า บ่รอดแท้ๆนั่นกูว่าแล้ว เอ้า รอดเส อีหยังวะ โอเคบ่รอดหรอก เดี๋ยวมูซ่าทำเลย เอาเป็นตัวนี้ก่อน ตัวนั้นมันเป็นตัวเก็บตัวหลุดนะ เอ๊ะผมเพิ่งสังเกต ตัวเนี้ยมันมีปืนกลแต่มันไม่ใช้มันใช้ปืนตรง มันใช้ปืนที่ติดอยู่ตรงมือมันยิงแทน ทำไมมึงไม่ใช้ปืนทำไมไม่ใช้ปืนก่อน โอ้หลุดแน่ๆหลุดแน่ๆผมรู้สึกว่าไม่ไหว บ่ไหวแล้ว คอยบ่ไหวแล้ว หลุดแท้ๆตายแท้ๆตายแน่นอนบ่เหลือ บ่เหลือ บ่หลุดบ่เหลือ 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 เฮ้ยอาจรอดอาจรอด ไอ้เหี้ยรอดเลย อ้าวเหี้ย เฮ้ยโหดเกินไปเปล่าวะ นี่แค่ medium หรือ hard วะเนี่ย rocket ยัดขี้มาทำไมเยอะจังวะ เอามาทำไมเยอะแยะเลย โคตรเลยกูก็ไม่ไหวแล้วเหี้ย เอา Big Speakerman มาเลยตัวแบกเลยนะเนี่ย โอเคตัวปัญหามาแล้วตัวปัญหาเดินมาหาแล้วโอ้โห มา นี่ตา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  สวย โอ้ โห Big Speakerman แบบโคตรไร้ค่าโคตรกากเลย มันก็ไม่ได้ถึงขั้นกากหรอกมันก็ช่วยเราได้ นิดนึง แบบ นิดนึงเลยอะ เราจะมาสังเกตการณ์ข้างบนเป็น Secret Agent นะครับผม ไม่หลุดใช่ไหม ใช่ไม่หลุด wave 19นี่โอ้โหโคตรไว อันนี้น่าจะตัดที่20 wave เหมือนเดิมว่าอันนี้เพิ่ง medium เฮ้ยเพิ่งอู้เนาะ เตือนเตือนเตือน เตือนเดี๋ยวดิ โคตรโหดเลยบิ๊กทีวีเนี่ย มันสามารถจัดการพวกกระจุบกระจ้อยได้ ถ้าเกิดไม่นับบอสนะ เขาไม่เกิดมาแล้วมันมีเลือดแค่ 1,000เหรอ แต่คือคำถามที่ผมต้องการคำตอบ ทำไมมันเป็น งั้นผมได้เงิน1,000แล้วผมจะวาง Camera Astro อีกตัวนึงแล้วกัน ว่าเราอาจจะไม่ได้หลุดง่ายๆหรอกว่าเรามี Camera Astro ตกตัว สองสามตัวแบบนี้ เฮ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวผมว่าไม่ไหว หลุด ผมว่าหลุด หลุดเป้า หลุดไหมเฮ้ยวงก็ใหญ่อยู่ไม่หลุด ตัวขาไม่พุ่งเนี่ยหลุดแน่นอนแสนล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจัดการฆ่ามันได้สักหนึ่งตัวก็ยังดี เรื่อง75ก็ไม่เอาให้กูเนาะ มาอัพตี 0.1 วินาที โหอัพตี 0.1 วินาทีแบบ very very OP อ้าวตัวนี้หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว มันจะหลุดอะไรกันนักหนาวะเนี่ย หัดไม่หลุดบ้างดิหัดแบบไม่หลุดบ้างดิเฮ้ย วัดไตเล็กก็เหมือนแบบมาขั้นเวลาระหว่างเราสองคน แม่พวกเราสองคนรักกัน ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาไปเกมเซียสที่มึงจะมาเล่นมุกแบบนี้เฮ้ย ใช่มันไม่ใช่เวลาใช่มันไม่ใช่เวลาทุกคน What the fuck is that เอาผมจะข้ามจนถึงฉากใกล้จบเลยนะ ไม่ดีกว่าเปิดไว้อย่างนี้แหละ แบบ very real time แต่ว่าตรงนี้ผมต้องอัพได้1,000ละไอตัว1,000อ่ะ อัพได้ตัวหนึ่งอะ damage 500ที่ส่วนละของนี้ ปื๊ชตุชตุชไหวไหมก่อน ไหวไหมก่อน ไหวไหมก่อนผมว่าไม่ไหว ไม่ไหวอะโอ้โหหลุดอีกแล้ว มันจะหลุดอะไรกันนักหนาวะเนี่ย หัดไม่หลุดบ้างดิเฮ้ย ตี 0.1 วินาที Rocket Toilet ที่เมื่อก่อนบอกว่า Rocket Toilet ตัวจะตายเลยเหรอ อันนี้น่าจะแบบไม่ถึงขั้นตายเพราะเลือดมันน้อยกว่านั้นเยอะ เยอะ โอเคเดี๋ยวเราตัวนี้เหงาเดี๋ยวเราจะไปดู wave 21อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอน wave 25เลยนะตอนแรกไม่ได้ข้ามถึง wave 25หรอกครับทุกคน ตอนนี้นะครับผม3ตัวนี้เวล คืออัพระดับขั้น 1,000 แล้วยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว Rocket หลุดมาเยอะมากเลยไม่มีตัวเล็กแล้วชิบหายแล้ว ช่างมันเถอะ เอ้ยมีกองทัพ คำว่า Astro ก็เกิดผมอ่านผิดใครก็ขอผิดด้วยนะครับผมว่าเอาไม่อ่านอย่างนี้นะ ว่าผมก็รู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าผมอ่านผิดแน่นอน มันคำยาวกว่านั้นเนี่ย Astro ผมจะแบบเรียกย่อๆก็คือ Astro เฉยๆนะ คำว่า Astro อัพตันมันจะเร็วหรือ damage แรงแค่ไหนวะ ก่อนที่จะถามแบบนั้น มีเงินอัพพอไปก่อน 4,500 ยัดแค่แพงเกิน อันนี้ผมไหวแล้วเพราะว่าผมก็เลยเปิด auto skip ซะเลย โอเคน้องตัวนี้คำละแอตโตตอนแถวๆป้อมเรา ก็เวลขึ้นแล้ว เวลอัพได้เราได้อัพ1,000แล้วนะครับผม บ้านใครข้ามเรือครับ โอ้โอ้หลุดแน่หลุดแน่บอสไทเลตบอสไทเลตหลุด หลุดแก๊ป แล้วเนี่ย หลุดก็ชิบหายสิครับรออะไร จึบ จึบไม่พออัพอีกโอ้ย ถ้าเกิดเราจัดการบอสเซตนี้ได้เราอาจจะมีเงินพอก็ได้นะ แต่โอ้โหแลกแลก แบบตุ๊บไงเลย อันปิด auto skip ก่อนครับ โอ้โหขาเป็นมุมมันต้องการแขนมั้ง ต้องการขาตะขาบ้างเฮ้ยมันต้องการขาเป็นมุมมาเลยเยอะเกิน เอาไปแบกงูนู่น งูไม่มีขาไปแบกงู เฮ้ยใจเย็นม้วน บอส Toilet แบบ หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์แบบ100% ใน Toilet Tower Defense หน้าหัวมันจะเป็นแบบคล้ายๆทรงกระบอกอะแล้วเนี่ย เหลี่ยมครับ ไม่ได้โม เหลี่ยมมัดปอสนลูกไผ่ ว่าผมคือเหลี่ยมมัดเพื่อนเหลี่ยมเพื่อน มัดเลย Strong Boss Toilet Strong ยังไงอะแค่เปลี่ยนสีจากสีขาว เปลี่ยนจาก Toilet สีขาวกลายเป็น Toilet สีเทา จะเปลี่ยนสีไงเขาก็ไม่รักคุณหรอก <sighs> สู้ ใช้เวลาไปเกมสี อีกแล้ว อีกแล้วตลอดเลยตลอดเลยตลอดเลย เรามาอัพให้บิ๊กทีวีบ้างดีกว่าเพราะเดี๋ยวบิ๊กทีวีเรางอน ได้ได้ได้ เฮ้ยมันใช้เงินอัพที่เยอะมากเลยนะแต่ตอนเนี้ย ขอ หยุดไปก่อน เอ้าทุกคน ผมลืมกดอัดรอเมื่อกี้ โอ้ชิบหายแล้วนิ้วเผลอไปโดนปุ่มหยุดอัดทุกคนชิบหายเลย โอเคคลิปนี้ก็จบลงไปเร็วนะคะฟู รอเล่นไปสุ่มก้อนดิรออะไร3 2 1กดตัว โอ้บิ๊กทีวี2ตัว ไอ้ตืด ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บาย